สวัสดีครับผมผมสัญญาพลเยี่ยมครับบุญยางชลบุรีครับผมตอนแรกที่เขาเข้ามานะครับผมก็คือได้ลงจากรถมาแล้วก็มาเจอยางเลนโซ่ตัวนี้นะครับผมก็รู้สึกเฮ้ยทำไมยางอะไรวะรู้สึกมันหล่อจัง นะครับด้วย ลายยางด้วยแก้มยางนะครับฟอนต์ตัวหนังสือที่สวยมากนะครับก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจนะครับ จริงๆแล้วยางเมืองไทยเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าคุณภาพของเราดีอยู่แล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบกับยางจีนทั่วไปซึ่งแตกต่างแน่นอนนะครับผมมาตรฐานของไทยเราจะสูงกว่าซึ่งซึ่งตรงนี้ใครๆก็รู้ดีนะครับว่ามันก็ดีกว่าพวกยางกลุ่มกลุ่มยางจีนแน่นอนครับผม สำหรับความมั่นใจในยางแบรนด์นี้นะครับซึ่งเราก็รู้จักดีอยู่แล้วนะครับว่าเลนโซ่คือล้อแม็กซึ่งเป็นมาตรฐานระดับต้นๆของโลกนะครับผมแล้วนี้พอมาผลิตยางเนี่ยนะในใจเราเราคนไทยก็คิดว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ยังไงก็มาตรฐานต้องดีแน่นอน นะครับซึ่งความมั่นใจในการใช้ไม่ต้องห่วงครับว่ามั่นใจในมาตรฐานเดิมอยู่แล้วของของล้อเลนโซ่นะครับผมพอไปเห็นตอนแรกเนี่ย เอาตรงๆเลยนะครับว่า ไม่น่าจะผ่านไปได้เพราะว่าทางค่อนข้างจะโหดเราจะเรียกว่าเป็นเส้นทางนะเนาะมันเป็นทางธรรมชาติเลยดีกว่านะครับไปเจอลำธารไปเจอร่องน้ำซึ่งมันตามหลักแล้วยางทั่วไปผ่านไม่ได้แน่นอนครับทางแบบนี้มันต้องเป็นดอกตะขาบดอกบั้งใหญ่ๆถึงจะผ่านไปได้แต่อันนี้ผ่านไปได้สบายโดยที่ไม่ต้องลุ้นเลยครับขับผ่านไปเฉยๆเหมือนเราอยู่บนถนนคอนกรีตซึ่งเป็นที่อะไรที่ Amazing มากเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง นะครับผมซึ่งประทับใจมากๆเลยครับตรงนี้ ก็ให้คะแนนเต็มร้อยนะครับกับกับกับความมั่นใจนะครับกับสินค้าตัวนี้ยางตัวนี้ครับผม Lensotires RTX ต้องลองครับแล้วคุณจะติดใจ
ยางเลนโซ่ RTX ฉีกทุกกฎ ลุยทุกเส้นทาง